คือที่เราเอาสีดำมาให้ดูเนี่ยก็ในตำราเก่าเขียนบอกว่า ถ้าพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนก
อืม
จะมีแต่สีแดง
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนกก็มีแต่สีดำ วันนี้เราถึงได้นำมาทั้งสี่พิมพ์สี่องค์เนี่ย
อืม
ให้ดูว่ามีทุกอย่างพิมพ์ใหญ่มีลายกนกก็มีทั้งดำทั้งแดง
อืม
พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนกก็มีทั้งแดงทั้งดำ
นะครับอ่ะวันนี้เรามาเทียบกันให้ดูเลยนะครับ
อืม
อ่ะคือมีทั้งเนื้อดำเนื้อแดง อ่ะในตำราบอกว่าถ้าพิมพ์ใหญ่มีลายกนกจะไม่มีเนื้อแดงถูกไหม
ไม่มีเนื้อดำ
ไม่มีเนื้อดำอ่ะวันนี้เราก็เอาเนื้อดำมาให้ดู
อืม อืม
แล้วก็พิมพ์ไม่มีลายกนกก็จะไม่มีเนื้อแดง
อืม
วันนี้เราก็เอาเนื้อแดงมาให้ดู
อืม
เพื่อให้เห็นว่าของจริงอ่ะมีครบ
อืม
มีครบทั้งทั้งดำทั้งแดงนั่นแหละ อ่ะต่อมาครับพอพูดถึงองค์นี้ก็เอาองค์นี้ขึ้นมา อันนี้จะเป็นพิมพ์ที่ไม่มีลายกนกข้าง
อืม
เนื้อสีดำ
เนื้อสีดำซึ่งในตำราก็บอกว่า สร้างก่อนพิมพ์เนื้อสีแดง นะ
อืม
ซึ่งก็ก็อยู่ในกูเดียวกันสร้างพร้อมกันนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวก็ไม่มีสีแดง
อันนี้จะเป็นข้อสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ การแยกแยะพระจริงพระปลอม คือตรงเนี้ยที่เป็นวงกลมที่เป็นเหมือนเส้นรัศมีทัศน์เนี่ย จะเป็นเนื้อ ที่มีความหนา
อืมเป็นแผ่นขึ้นมายกขึ้นมา
เป็นแผ่นเป็นแผ่นขึ้นมาเป็น layer จะไม่ได้เป็นแค่เส้นมาขีดหรือว่าเป็นเป็นเส้นวงนะแต่ว่าเป็นแผ่นเลย
อืม
เป็นแผ่นทั้งแผ่นยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ถ้าเป็นถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกนกจะเป็นเส้นแต่ถ้าเป็นไม่มีลายกนกจะเป็นแผ่น
อืม อ๋อนี่อ่ะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้ไม่มีใครพูดอันนี้เป็นเส้น
อ่านี่นะครับอันนี้เป็นเส้นนะอันนี้เป็นเส้น อ่านี่นะครับเป็นเส้น
อืม
แต่ตรงนี้เป็นแผ่น
อืมเป็นแผ่นมา
เป็นแผ่นอ่ะแล้วดูเทียบกับในหนังสือ
อืมหนังสืออ่า พิมพ์ใหญ่ที่บอกมีแต่เนื้อดำ
อ่ะดูเทียบกับในหนังสือนะครับอ่ะก็จะเห็นว่าของเขาเนี่ยก็จะเป็นแผ่นเช่นกัน
เป็นแผ่นยกขึ้นมา
เป็นแผ่นยกขึ้นมานะครับอ่ะดูนะครับดูเทียบกัน
อ่า